การต่อใช้งานสวิตช์2ระบบนะครับสิ่งต้องมีก็คือชุดสวิตช์2ระบบ switching แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ มาดูครับผมการต่อนะครับ การต่อนะครับผมก็ ต่อ AC นะครับผม line neutral นะครับมาเข้าที่ line neutral ของตัว switching นะครับหลังจากนั้นจะได้ไฟ DC ออกมานะครับ ไฟ DC เนี่ยก็จะวิ่งมาเข้าที่ขาคู่บนนะครับผมของตัวสวิตช์2ทางนี้นะครับผมก็คือมันจะเป็น AC นะครับผมชุด AC ก็คือกดด้านล่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับไฟก็จะวิ่งมาที่ฝั่งนี้ก็คือขากลางนะครับ คู่กลางนี้นะครับบวกลบนะครับผมต่อให้ตรงฝั่งเลยนะครับ ต่อให้ตรงฝั่งเลยนะครับ ก็จะได้ตรงนี้เอาไปใช้งานนะครับ ผมต่อกับแอมป์นะครับผมส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือชุดของแบตเตอรี่นะครับก็จะเข้าที่คู่ล่างนะครับผม ครับบวกลบเช่นเดิมนะครับ แล้วก็แถบอีกคู่หนึ่งเพื่อเอาไปต่อเป็นสายชาร์จแบตนะครับ ผมตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาเลือกแบตเตอรี่ก็ให้กดขึ้นมาที่ DC ด้านบนนะครับผม ตรงกลางคือ off นะครับผมโอเคครับผม คลิปสั้นๆ การต่อสวิตช์2ระบบครับ